ไปส่งค่าเมื่อไหร่ มากินข้าวซอยจำกันค่ะเนาะ กินข้าวซอยเพชรค่ะ นี่ค่ะกูก็มา
อะไรอ่ะพ่อ ว่าจริงอยากกินช่วย
อันนี้มันเผ็ดลูกเดี๋ยวพอใส่ให้ลูกกินอันตุ้ยนั้นก่อนตุ้ยกับตุ้นก่อนเดี๋ยวพอใส่ให้เนาะ มาค่ะมากูก็นี่ครับ เผ็ดเผ็ดไม่ไม่ ต้องไม่ก็ต้องไม่ แค่นะครับ เมื่อนั้นก็นอนตื่นมา มีหางกินค่ะเนาะ ต้องไม่เขานี่ครับ งานงานให้เปิ้ลก็มีนะครับพี่น้อง มาค่ะมาพี่น้องก็ มาค่ะมาหากูก็ครับเพอไปไหนกินข้าว มากินข้าวซอยเจ้ามัน ข้าวซอยเพชร อย่างทงลำๆกันเนาะ อันไหนได้ได้เป็น น้ำมันน้ำมันงาหลำในเขาเนาะเป็นยาสมุนไพรเมียวค่ะเนาะ
พ่อ
อ่าพอแอวเจ็บแอวขึ้น
เดี๋ยวนี้เอาไปละ นี่
ขาพ้นขาขึ้นหัวเข่าคัดคัดคัดขึ้นขึ้นตัวในค่ะเนาะ ปกป่าหามอยามหายได้
พ่อ
มาจามซื้อกินด้วยในค่ะเนาะ
เอาไปละ แต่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 
พอมีเพอ ใครไรสนใจก็ตักเข้ามาอะไรค่ะเนาะ
โอ้นี่พ่อพ่อ
นะครับ โอ้เอามาลูกเอามา
ค่ะ พ่อพ่อจะเอาอันนี้
อื ม
อันนี้เป็นยา พ่อพ่อ
อันนี้ห้ามได้เป็น
เอาแล้ว
สมุนไพรเนงนะครับเนาะเอาเนงให้เฮ็ดไว้อันนี้ก็เป็นยา อ่าปุนตาป้าอยู่ดีเหมือนกันค่ะบ่เผอ สนใจก็ตักเข้ามาอะไรค่ะเนาะ กับผักหมี่ขาวๆครับ มาค่ะมาค่ะพี่น้องกูก็ครับ กินมาม่าเพชรเสียงสองถงได้ กินลงก็ผมจ้างมาเฮือเขาเนาะ ได้ครับ บนด่าในสังว่าพี่น้องค่ะก็เลยสนใจใครซื้อจามด้วยใครเมื่อสูงสองด้วยนี่ก็ ตักเข้ามาแต่คอมเมนต์ในก็เลยค่ะเนาะ อันนี้ได้เป็น น้ำมันงาหลำค่ะเนาะ เอ่อ ตัวตายผาบตัวโตเลือด เยียวเจียมเยียวหวานเจ้าไหนค่ะเนาะ อันนี้ไรหลายเมียวค่ะ คนหนาคนเซอตึกหายาตาเตกินอยู่ในก็ ตักมาตัวอะไรค่ะเนาะ มันจะเป็นยาแห้งเมี่ยวค่ะเนาะ อ่าตามโมตาสังตามบ่จืนบ่ใสจังไหนก็ อะไรป้าค่ะเนาะ เพชรก็เพชรหมดก็หมดครับ มาส่งก็ค่ะมาส่งค่ะ ยินชมขอบใจกูก็ที่เข้ามาปั่นแห้งค่ะเนาะ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ปั่นแห้งใจพร้อมค่ะเนาะ ปอกวันหน้าวันเดินเดี๋ยวจองไก่ยากกันแท้ค่ะเนาะสั่งว่าเผยสนใจ ชาสมุนไพรนี่ค่ะเนาะแต่เป็นเน่งค่ะเนาะเน่งให้เฮ็ดมาแต่ว่ามันป้ายาค่ะเนาะพอเผอสนใจลองในไหนก็ตักเข้ามาเลยค่ะ เดี๋ยวเขาจะมีอันนี้น้ำมันปะน้ำมันงาหลำค่ะเนาะน้ำมันงาหลำในก็เผอใครจามกินต้วยนี่ก็ ตักเข้ามาเลยค่ะเนาะอันนั้นก็โทรมาเลยดีหมายพง <coughs> เพจค่ะเนาะ ศูนย์ แปด สอง สาม สาม แปด แปด สอง ห้า สี่ก็เลยค่ะอันนี้ค่ะเนาะ เบอร์ส่งโกก็ค่ะบ๊ายบาย